อ่านะครับก็อยู่กับผมตอนเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงบ่ายๆแบบนี้กันต่อนะครับ ริโอเฟอร์ดินานด์ครับสงสารวารานครับจากขึ้นหิ้งเนี่ยต้องมาคลุกฝุ่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอือ ริโอเฟอร์ดินานด์ครับนักวิจารณ์แห่ง บี ที Sport เนี่ยแสดงความคิดเห็นต่อภาพรวมผลงานปีแรกของราฟาเอลวารานประกันหลังของแมนยูเนี่ยว่าแทบเอาตัวไม่รอดแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะชีวิตพลิกผันจากทีมวัฒนธรรมฟุตบอลแข็งแกร่งอย่างเรอัลมาดริดมาสู่ขาลงของแมนยูนะครับ วารานเนี่ยโดนซื้อมาจากซานติโกเบอร์นาเบลครับแพงถึงสี่สิบสองล้านปอนด์ถูกคาดหวังว่าเมื่อจับคู่กับกัปตันแฮร์รี่แม็กไวร์แล้วเนี่ยจะช่วยกันแก้จุดอ่อนเกมรับของแมนยูได้แต่กลายเป็นว่าลากกันเข้ารกเข้าพงเห็นจากจำนวนประตูที่เสียถึงห้าสิบเจ็ดลูกมากที่สุดตั้งแต่ยุคในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ฐานะศิษย์เก่าอย่างริโอเฟอร์ดินานด์ครับผมไม่อยากโทษว่าคือความผิดของดาวเตะแชมป์โลกแต่ชี้มูลว่าเพราะมาตรฐานสโมสรอันตกต่ำของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างหากที่ฉุดดาวเตะวัยยี่สิบเก้าปีมามัวหมอง เขาย้ายมาจากอีกทีมหนึ่งเกียรติยศที่สั่งสมมาของสโมสรนั้นองค์ประกอบทีมอยู่ในระดับสูงสุดผู้เล่นทุกคนเล่นด้วยความสม่ำเสมออย่างที่สุดการเปิดปากผ่านช่อง YouTube ไฟว์ นะครับของราฟาเอลวาราน แล้วจากนั้นสถานการณ์กลับตาลปัตรมาอยู่ที่ทีมที่องค์ประกอบเป็นศูนย์ไร้ความมั่นใจขาดทิศทางและโครงสร้างพื้นฐานในให้ต่อยอด เขาตกที่นั่งตัวประหลาดก็คงคิดในใจกูไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนตั้งแต่เล่นฟุตบอลระดับเยาวชนเป็นคัลเจอร์ช็อกจากร่วมสโมสรที่บริหารจัดการ วัฒนธรรมและมาตรฐานระดับโลกในทุกเมื่อเชื่อวันสู่แมนยูที่ต่างกันสุดขั้ว หมอนั่นคงตกในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกได้แค่นั่งถอนหายใจและบอกกับตัวเองว่า ว้าวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาไม่ได้แสดงผลงานอย่างที่ถูกคาดหวังแต่เขาไม่บอกคุณเรื่องที่เผชิญไม่ปีปากอะไรเลยนะครับ ทั้งที่น่าจะแก้ต่างไปว่าผมจะยกระดับผลงานขึ้นอีกขั้นในปีต่อไปแค่จำเป็นต้องมีตัวช่วยนะครับ เปรียบเทียบตัวอย่างชัดเจนเลยว่าวารานเนี่ยออกจากเรอัลมาดริดมาปีเดียวทีมเก่าเนี่ยได้แชมป์ลาลิก้าสเปน แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่สิบสี่ของสโมสรขณะที่แข้งเฟรนช์แมนเนี่ยเจอความท้าทายสมใจมือเปล่าทุกรายการแถมไม่ติดสี่อันดับแรกของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเลยอดไปแตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับอือ คือริโอเฟอร์ดินานด์ครับออกมาให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่าสงสารราฟาเอลวาราน ว่ากูมาทำอะไรที่นี่นะครับมาทำอะไรจากอยู่ที่ดีๆอย่างเรอัลมาดริดอยู่แล้วเขาต้องมาตกระกำลำบากที่แมนยูอะไรประมาณนั้น ทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสวีดัสสวัสดีครับ